สวัสดีครับทุกคน ผม RuBisCo วันนี้เรามาเป็นผู้เล่นระดับสูง ผมก๊อปคำคนอื่นมาแหละ ใช่ใช่สุกรปะ ผมชอบคำเขานะ ผู้เล่นระดับสูง ผมก็จะเป็นผู้เล่นระดับสูงในการเล่นอิด แค่คันเดียวนะ Only it โอเค มุมตรงนี้ ได้อยู่มั้ง อืม ผมพลาดเอง พลาดอีกแล้วว่ะ พลาด พลาดบ่อยเหลือเกิน เบื่อจริงๆเลย ปากกระบอกปืนว่ะ ตรงไหนนะคันเนี้ย ตรงนี้ไหม ลองก่อนแล้วกัน <laughs> เสียงลมเข้าแน่เลยผมหัวเราะอย่างเงี้ย จัดไปครับพี่ชาย ผู้เล่นระดับสูง ผมรู้มุมนี้เพราะว่าผมโดนมุมนี้บ่อย ไอ้คันนี้แหละ ไอเวนอิดเนี่ยแหละ โผล่มาก็ตาย ข้างหน้าเนี่ย คืออะไร ข้างหน้านี่มันคือจะเล่นอะไร ขวางทางว่ะ เป็นไงไหม ผมเข้มไหม คำพูดต้องรุนแรงหน่อย ขอบคุณนะทุกคน ขอบคุณจริงๆ เม้นได้นะแบบ เออ ผม คือถ้าพูดหล่อคือแบบผมมีทุก ผมมีทุกวันนี้ สามร้อย ซับได้ก็ทุกเพราะทุกคน เป็นไง หล่อปะ ผมมี สามร้อย ซับได้ก็เพราะว่าทุกคนช่วยกันซับนะครับ คอมเมนต์ได้เลย ผมชิลมากเลยแหละ แบบด่าก็ได้นะ มันก็มีคนด่าผมอยู่แล้ว ผมก็เออ ไม่ได้ใส่ใจขนาดนั้นอะ ใช่ ด่าได้นะ ผมไม่เครียดเท่าไหร่ ไอ้ข้างหน้าเนี่ยน่าจะโดนนะ เฮ้ย โคตร บอกแล้วผู้เล่นระดับสูง ผู้เล่นระดับสูง ไม่มีใครกล้าโผล่ตรงนี้เลยอะ เจอตัวดักอย่างนี้ก็ไม่ไหวว่ะ อืม ผู้เล่นระดับสูง หุ้ยเวน ระดับสูงแป๊ะอะไรเนี่ยตอนเนี้ย ก็เยอะจัด ไอ้ตรงนี้ก็มา เอานี่ก่อน ปากกระบอกปืน อ้าวไม่แตกด้วยเฮ้ย โอ้ยมันมอต้ามาวะ มันรวมใจเอาผมปะเนี่ย โอ้โหไม่แตกไม่ตายกันสักตัว ได้อยู่คันนี้ ซ่อคอไป เออ ซ่อคอไป เมื่อกี้ผมพลาดโอกาสเก็บสาม ไม่เป็นไร เข้า บี แล้วเหรอ เฮ้ยเพื่อนผมดักขนาดนี้ นายน่าจะ รอมันใกล้กว่านี้ก่อน ในแมปอะเพื่อนเห็นปะ เออเพื่อนน่าจะเก็บอยู่ ผมไม่สนใจแล้วกัน มาสนใจเพื่อนปะหรือมาสนใจผม ผมจักเล่นแบบ aircraft มากเลยอะแต่ว่าผมลองขอ <laughs> ขอเคลียร์นี่ก่อนนะ หืม เอาตรงนี้ก็ได้เว้ย ผู้เล่นระดับสูง ท่องไว้น้อง ท่องไว้น้อง ผู้เล่นระดับสูง แต่กูไม่ยึด แมปเลยอะ ไม่เห็นวะ มามามาโผล่มา เนี่ยแล้วโผล่ไปแล้วแม่งเสียโอกาสในการเก็บตัวอื่นเลยอะ โอ้โห ดูงี้แม่งไม่น่าโผล่มาเลย เดี๋ยวสี่นัด มุมนี้เป็นมุมโอเพนอยู่แล้วอะ ต้องมีคนมาอยู่แล้ว ผมไม่สามารถที่จะไปยิงตรง บี ได้ แต่ผมเก็บมอเตอร์เยอะมากอะ มันเหลือกี่คันเนี่ย เฮ้ยเยอะอยู่ น่าจะมีตัวโผล่มา ตรงนี้แหละ เพื่อเราอยู่ B อยู่ C กันเยอะแยะ โดนยึด B ถามจริง เฮ้ย เอ็ม ห้าสิบ Watch เอ็ม ห้าสิบ อ่ะถอยอีกแล้ว ถอยอีกแล้ว ก็ต้องวัดกันแล้วกัน เหมือนมันจะโผล่มา ผมขอแง้ไปดูก่อน ไม่เห็นแล้ววะ ไม่มีใครโผล่มาหรอ A ก็น่าจะมี เพื่อนกำลังเข้า B มันต้องมีคน move จาก A มา B แน่นอน ตามหลักของไสยศาสตร์ ไม่มีหรอ ตรงนี้คือแบบมุมดีมากเลย มุมแบบเดินทางเลยเนี่ย ถ้าแบบเทียบก็เป็นมอเตอร์เวย์แหละตรงเนี้ย move มาหน่อย move มาหน่อย มันเหลือเยอะไหม เหลืออยู่สี่คัน ลองไป ถ้าตายก็ค่อยใช้การ์ดก็ได้ ไม่เป็นไร ได้เวลา move แล้วครับ ใครจะ cover มันมีอะไรตรงนั้นนะเพื่อน ไม่มีอะไรเลยนะ ตรงนั้นมีอะไรผมยังไม่เห็นเลย เฮ้ย มันมีว่ะ มันมีแล้วมันมีจากไหน มันยิงจากไหน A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  เห็น A A ในแมป ได้ไหม มุมได้ไหม ไม่ได้ว่ะ ได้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  เพื่อนพี่ขอโทษว่ะ ไม่ได้ว่ะ นิดนึงนิดนึง ไอ้คน คนญี่ปุ่นหรือเปล่า อย่าแย่ง อย่าแย่ง อย่าแย่งผม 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 ไม่เอา ไม่เอา เหมือนจะเห็นข้างหน้า น่าจะมิสไซล์เหมือนกันด้วย โผล่ไปยิงได้ไหม ข้างบนเหรอ โผล่ไปได้ไหม โผล่ไปได้ไหม ผู้เล่นระดับสูงท่องไว้ไอ้น้อง เหลือสองนัดอ่ะ สองนัดนี่ถ้าฆ่าได้สองตัวผมก็ฆ่าได้สิบเลยนะ ชิวๆชิวๆ ไม่ชอบยึดเลยอ่ะ มันแบบไม่มีสโมก เอ้ย มีสโมกนี่หว่าคันนี้ เอาเบอร์ เฮ้ย เบอร์อะไรวะ ยึดก่อน ยึดก่อน ทำตัวมีประโยชน์บ้าง อืม เหลือสองนัดกับการยึด A เฮ้ย หมดแล้ววะ โอ้โห มันหมดแล้ววะ มันไม่มีคนให้ยิงแล้วผมฆ่าไปแค่แปดเองอะ โอ้โห พี่ชาย พี่ชายที่ห้าห้า A เอ เอ็ม ดี เอ เอ็ม ดี นี่มัน อะไรนะ มี NVIDIA กับ เอ เอ็ม ดี ก็ เอ เอ็ม ดี ไง เออ ถ้าเป็นการ์ดจอจะเป็น Radeon ปะ เออ นั่นแหละ ช่างมันเถอะ โอเคครับทุกคน ผมเก็บไปแปด ก็ ก็โอเค ก็โอเค เก็บไปแปดกับอิด ผมชอบอิดนะ ผมพูดตรงๆ ผมแบบพูดตรงๆเลยชอบอิด แล้วเราก็เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ